ว่าข่าวชุดนี้จะเผ็ดระดับไหน ถ้าอยากรู้มิ้งขอจ่อไมค์ไปถามที่พี่คนนี้ก่อนเลยละกัน
หนุ่มมาดเข้มป้องณวัฒน์กับบทพระอักในละครพิศวาสเพิ่งลาจอไปเมื่อคืนทำเอาแฟนละครฟินกันทั้งบ้านทั้งเมือง ส่วนชีวิตส่วนตัวเรื่องหัวใจดูท่าจะกลับมาจิ้นฟิน in love กับสาวแก้วจริญญาอีกครั้งหรือเปล่านะ เพราะทั้งคู่ได้แชร์ภาพคู่กันถี่ยิบแถมควงกันไปงานแต่งงานของญาติฝ่ายหญิงกันอีก เอ๊ะ หรือแฟนๆจะมีลุ้น return คะหืม
อันนั้นเป็นงานแต่งของน้องกิ่งนะครับพี่สาวน้องแก้วซึ่งตอนนั้นตอนที่ ยังไงอะ <laughs> ตอนที่ผมคบกับน้องก็สนิทกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่กิ่งอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกเราเลิกกันเราก็ไม่ได้โกรธกันเราไม่ได้แบบมองหน้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยังมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆบ้างครับมันก็ปกติไปงานแต่งก็ถ่ายรูปกัน
เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยกันอยู่แล้วคบกันอยู่แล้วคือไม่ได้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้ประเภทว่าเลิกกันแล้วแบบไม่คุยกันมองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยครับ ครับ
จะกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งไหมคะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันในอนาคตครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นใช่ไหม
กำลังไปได้สวยเลยค่ะสำหรับธุรกิจใหม่ของเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุดีเจบุ๊กโกะกับสาวแพงพิชาพัฒน์ที่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวานนี้ โดยมีเหล่าพี่น้องในวงการมาร่วมยินดีเพียบ หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวมากกี้ราศีที่ควงมากับหวานใจหนุ่มป๊อกภัสรากร แต่ฝ่ายชายเขินหนักมากที่จะต้องมาตอบเรื่องครบรอบ 2 ปี ก็เลยส่งสาวมากกี้มาตอบเรื่องนี้คนเดียวแบบสวยๆ
ก็ดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนั้นที่ไป
ก็ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากคือแค่ไปทานข้าวแหละค่ะไปทานข้าวปกติร้านอาหารทั่วไปค่ะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนแบบจะมีซีนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มีแค่ไปทานอาหารปกติค่ะ
มีแบบแต่งเพลงให้ด้วย
ใช่เขาบอกว่าแต่งไว้เตรียมไว้ให้สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาแต่งเพลงมาให้ค่ะ เขิน
สาวมากกี้ happy ด้านเจ้าของงานอย่างดีเจบุ๊กโกะก็ต้องมาเคลียร์หลังป่วยจนต้อง admit เข้าโรงพยาบาล แต่ก็ไม่วายโดนเมาส์ว่าที่ป่วยเพราะเจ้าตัวโหมลดน้ำหนัก อุตะ
อันนี้คือต้องบอกก่อนยืนยันว่าไม่เกี่ยวแน่นอนค่ะ ที่ป่วยป่วยเพราะเป็นไข้หวัดใหญ่ คือถ้าเกิดบอกทำหน้าจะไม่โกรธเลยอ่ะ เพราะว่าทำหน้ารู้สึกว่าดีฉันทำใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย แต่บอกว่าไปตัดกระเพาะบ้าง ไปเย็บกระเพาะบ้างผ่าหน้าท้องมาโอ้โหน่ากลัวเนาะและที่สำคัญคือ เราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ว่าบุ๊กโกะก็ไม่ได้ออกมาแก้ข่าวอะไรแต่ว่าบุ๊กโกะรู้ไงว่าความจริงก็คือความจริง
นับวันความน่ารักยิ่งมากขึ้นทุกวันจริง ๆ ค่ะสำหรับนางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลิน ขนาดไลฟ์เฟซบุ๊กครั้งแรกก็ยังมีแต่คนชมว่าหน้าเด็กมากๆน่ารักจนหลายคนอิจฉาหนุ่มแดนวรเวทเลยอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะเวลาเขาพิมพ์คอมเมนต์กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะบางคอมเมนต์ก็แบบฮาๆตลกก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกคือขอบคุณมากด้วยแล้วก็ในนั้นคืออีกอย่างหนึ่งที่เราอยากบอกคือเหมือนตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจัดแบบ meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบอยากทำแล้วก็ขอบคุณกลับไปให้กับทุกๆคนที่แบบส่งความรักมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
กระแสดีอย่างนี้แล้วจะมีไลฟ์ต่อไปไหมคะ
ก็จะพยายาม
สาวเอวบางแหวนแหวนปวลิสาพักหลังไม่รู้ว่าหัวใจยังว่างอยู่หรือเปล่าเพราะมีมือดีแชร์ภาพทันตอนเดินควงหนุ่มในห้างแต่เมื่อเจ้าตัวได้เห็นข่าวแล้วขอออกตัวทันทีเลยว่าเป็นเพื่อนทุกคนเอ๊ะงั้นแสดงว่ามีหลายคนสิคะเนี่ย
จะคนเดียวก็จะเบื่อไปนิดนึงไว้ถึงเวลาที่ชีวิตจะลงหลักปักฐานแล้วก็โอเคจะ settle กับคนเดียวแต่ตอนนี้ที่เรายังมีอิสระอยู่ก็ขอดูไปให้แบบเป็นสีสันของชีวิตละกัน
เข้าสู่ช่วงปลายปีก็ถึงเวลาของเทศกาลดนตรีและคอนเสิร์ตที่จ่อคิวมาติดๆเช่นเดียวกับแทนคำขอบคุณครั้งที่ 9 Forever Love Charity Concert ที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมชวนศิลปินขวัญใจสาวๆทั้งหนุ่ยอัมพลและวงนูโวมาร่วมแจมแต่งานนี้ใช่ว่าจะพามากรี๊ดหนุ่มๆอย่างเดียวนะคะเพราะยังมีดีว่าหญิงแอมสวรักษ์นักร้องสุดแซ่บออฟปองศักดิ์และเบนชลาทิศอีกด้วยโอ้โหคุ้มเกินคุ้มจริงๆยังค่ะยังไม่หมดเพราะงานนี้นอกจากจะไปสนุกกับเสียงเพลงแล้วรายได้จากการจำหน่ายบัตร 1,000 ใบยังนำไปสมทบทุนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายอีกด้วย อิ่มอกอิ่มใจสุดๆเลย
มีแต่ข่าวเด็ดแถมเผ็ดๆทั้งนั้นเลยเนอะงั้นช่วงหน้ามาดูอะไรยิ้มยิ้มฮ่าฮ่าให้ขำขันก่อนนอนบ้างดีไหมคะ
แม่ก็ขำใส่ผู้ชาย แม่ก็ขำใส่ผู้ชาย แม่ก็ขำใส่ผู้ชาย